เจอทองคำในประเทศเมียนมา
เมียนมาขุดเจอขุมทองทหารญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่2บนเส้นทางรถไฟสายมรณะ ฮือฮาขุดเจอขุมทองคำแท่ง สมัยสงครามโลกครั้งที่2บนเส้นทางรถไฟสายมรณะในเมียนมาแถวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี มีรายงานจากชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่า นายลิลินข่าย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเมืองทันบูซายัตรวมไปถึงสื่อเมียนมาระดับประเทศต่างตรวจสอบข่าวการขุดเจอถ้ำที่เก็บซุกซ่อนของทหารญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่บริเวณใกล้เขตเมืองทันบูซายัตทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐมอญตามเส้นทางรถไฟสายมรณะจากเมืองพญาตองซูติดจังหวัดกาญจนบุรีของไทยไปยังเมืองทันบูซายัต สืบเนื่องมาจากรัฐบาลเมียนมาได้ว่าจ้างบริษัทผู้รับเหมาสร้างถนนในขณะที่ใช้รถแบ็คโฮขุดบริเวณเขาในสวนยางของชาวบ้านก็พบว่าพบปากถ้ำมีความลึกประมาณ 8 เมตร เมื่อลงไปตรวจค้นก็พบทองคำแท่งเก่าแก่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ผลิตขึ้นในปี 1932 ปั๊มตาเป็นภาษาอังกฤษว่าเบอร์มาบัดดาหมายถึงทองของพระพุทธเจ้าซึ่งทหารญี่ปุ่นในยุคนั้นใช้ไฟเผาพระพุทธรูปและชฎาเจดีย์นำทองมาหลอม รายงานจากผู้สื่อข่าวเมียนมาประจำรัฐมอญเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายมินซูรัฐมนตรีกระทรวงการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติของเมียนมาเป็นผู้นำทีมสำรวจค้นหาข้อมูลและของพื้นที่จากชาวบ้าน รายงานระบุว่าขณะนี้ชาวบ้านบางส่วนเกิดความไม่พอใจเนื่องจากมีการให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับขุมทองญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ส่วนแบ่งจากรัฐบาลโดยได้เข้าร้องทุกข์กับผู้นำและแกนนำสสพรรค NLD ว่าทองคำที่ขุดค้นพบในที่ดินของตนประชาชนควรมีส่วนแบ่งและขณะนี้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินโดยเฉพาะที่ดินและพืชสวนแต่ฝ่ายราชการแจ้งว่าทุกอย่างเป็นสมบัติของชาติและจะดำเนินการขุดค้นสำรวจทรัพย์สมบัติต่อค้นหาข้อมูลเส้นทางการเดินทัพของทหารญี่ปุ่นต่อไป ผู้สื่อข่าวเมียนมาระบุอีกว่าเมียนมาขุดเจอขุมทองคำแท่งถึง2ครั้งในเขตรัฐมอญของเมียนมาครั้งแรกในสมัยนายพลเนวินผู้นำทางทหารเมื่อ 25 ปีก่อนและครั้งนี้ขุดพบโดยบริษัทชาวเมียนมา สำหรับที่มาของขุมทองนั้นเกิดขึ้นในยุคสงครามโลกครั้งที่2โดยนายพลโทโมยุกิ ยามาชิตะเจ้าของฉายาเสือร้ายแห่งมาลายูที่บุกเข้าไปยึดฟิลิปปินส์ก่อนจะถูกทหารอเมริกันลุกไล่ลงไปจากเกาะ ได้ฝังทรัพย์สมบัติมูลค่ามหาศาลมีทั้งทองคำเพชรพลอยและศิลปะล้ำค่าจากเอเชียอาคเนย์ไว้หลายประเทศขณะถอยทัพโดยฝังไว้ถึง 172 จุด เมื่อฝังสมบัติเสร็จแล้วได้ฝังเฉลยศึกเหล่านั้นตามไปเพื่อรักษาความลับเอาไว้และยิ่งกลายเป็นความลับดำมืดชั่วนิรันดร์เมื่อนายพลโทโมยุมิถูกประหารชีวิตในปี 1946